สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราในพระธรรมสดุดีบทที่50ข้อที่7ถึงข้อ23นะสดุดีบทที่50ข้อที่7ถึง23นะผู้เขียนก็คืออาสาฟนะอาสาฟก็เป็นเหมือนกับคณะนักร้องในปัจจุบันนะคอยที่จะถวายเสียงเพลงสรรเสริญพระเจ้านะครับสิ่งที่พระคัมภีร์ได้บันทึกนะครับนั่นคือสิ่งที่เราทำเพื่อพระเจ้า นะถ้าเราดูตั้งแต่ในข้อที่8ข้อ9ข้อ10ข้อ10เนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าเราไม่ได้ตักเตือนเจ้าเรื่องเครื่องสัตวบูชาของเจ้า เครื่องเผาบูชาของเจ้ามีอยู่ต่อหน้าเราเสมอเราจะไม่รับวัวผู้จากเรือนของเจ้าหรือแพะจาก คอกของเจ้าเพราะสัตว์ทุกตัวในป่าของเรา ในป่าเป็นของเรานะครับ สิ่งที่พระผู้เขียนกำลังสะท้อนให้เราเห็นก็คือว่า หลายครั้ง ประชาชนในเวลานั้นเนี่ยถวายเครื่องบูชา การถวายเครื่องบูชาก็เป็น อาจจะเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งที่ประชาชนจะต้องทำแด่พระเจ้านะครับแต่ว่าประเด็นอยู่ที่ว่าพระเจ้าไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านั้น นะพระเจ้าไม่ต้องการสัตว์พระเจ้าไม่ได้ต้องการสิ่งที่เขาเอามาถวายเครื่องบูชาเพราะอะไรเพราะว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของอยู่แล้ว พระเจ้าไม่ต้องกินนะประชาชนนำแพะนำวัวมาถวายเนี่ยพระเจ้าไม่ต้องกินวัวไม่ต้องกินแพะ นะครับ พระเจ้าเป็นเจ้าของทุกสิ่งนะพระเจ้าไม่ต้องการอะไรนะ ไม่ต้องการของสิ่งของที่มนุษย์นำไปถวายแด่พระเจ้า ถ้าจิตใจของผู้ถวายไม่ถูกต้อง นะถ้าจิตใจของผู้ถวายไม่ถูกต้องนะครับ ข้อ16บอกว่าแต่พระเจ้าตรัสกับคนอธรรมว่าเจ้ามีสิทธิ์อะไรที่จะท่องกฎเกณฑ์ของเราหรือรับปากตามพระสัญญาของเรา นะครับเพราะเจ้าเกลียดวินัยและเจ้าเหวี่ยงคำของเราไว้ข้างหลังเจ้า นะครับถ้าเจ้าเห็นโจรเจ้าก็คบเขา และเจ้าเข้าสังคมกับคนล่วงประเวณี นะครับเจ้าปล่อยปากของเจ้าให้พูดชั่วและลิ้นของเจ้าประกอบการหลอกลวง นะครับสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยก็คือว่าถึงแม้ว่าคุณจะถวายเครื่องเผาบูชามากมายเพียงไรก็ตาม คุณจะถวายเครื่องเผาบูชาด้วยสิ่งที่ดีที่สุดขนาดไหนก็ตาม พระเจ้าไม่พอพระทัยไม่พอพระทัยเพราะอะไรเพราะว่าความคิดความประพฤติการกระทำของคนคนนั้นยังไม่ถูกต้อง นะครับจากข้อ16เป็นต้นไปที่อ่านมาสักครู่เนี่ยเราเห็นถึงวิถีชีวิตที่ไม่ถูกต้อง นะครับ ลับหลังก็ไปทำนู่นทำนี่ทำไม่ดีแล้วก็หันหน้ามาถวายเครื่องบูชา พระเจ้าบอกว่าฉันไม่ต้องการนะเราไม่ต้องการสิ่งเหล่านั้น สิ่งที่พระเจ้าต้องการคืออะไรคือการกระทำที่ถูกต้องการกระทำที่ดีการกระทำที่ชอบธรรม นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการ นะเพราะฉะนั้นผู้เขียนกำลังสะท้อนให้คนในเวลานั้นเห็นว่าคุณจะถวายเครื่องบูชามากมายเพียงไรก็ตาม แต่ถ้าชีวิตของคุณไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยความถูกต้องชอบธรรม พระเจ้าไม่รับเครื่องบูชานั้น นะพระเจ้าไม่รับเครื่องบูชานั้นนะคุณจะยังไงก็แล้วแต่พระเจ้าก็ไม่รับเพราะอะไรเพราะว่าวิถีชีวิตการกระทำของคุณการดำเนินชีวิตของคุณยังใช้ไม่ได้ ยังไม่ถูกต้อง นะนั่นคือสิ่งที่ผู้เขียนสะท้อน กลับมามุมของเราเหมือนกันนะครับ ผู้เขียนสรุปในข้อ 23 นะนิดนึงบุคคลผู้ที่นำการโมทนาพระคุณมาเป็นเครื่องสักการะบูชาก็ให้เกียรติเราเราจะสำแดงความรอดของพระเจ้า บุคคลที่นำการโมทนาพระคุณมาเป็นเครื่องสักการะบูชาก็ให้เกียรติเรานั่นคือสิ่งที่พระองค์ต้องการ จิตใจที่ สำนึกในพระคุณของพระเจ้าจิตใจที่ยำเกรงพระเจ้าจิตใจที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า นี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการพระเจ้าไม่ได้ต้องการสัตว์ต่างๆมากมายนะครับ สิ่งเหล่านี้มันก็สะท้อนกลับมาชีวิตของเราเหมือนกันว่าชีวิตของเราเป็นแบบไหน เราพร้อมที่จะถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าหรือไม่ นะครับ เราอยากจะถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าแต่ว่า เบื้องหลังของเรา โอเคไหม <laughs> โอเคไหมถูกต้องไหม ชอบธรรมไหม ควรไหมนะนั่นคือสิ่งที่เป็นคำถามที่เราจะต้องตอบนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าพระเจ้าไม่ได้ต้องการทรัพย์สินเงินทองของเรา พระเจ้าเป็น มีมากมายจนนับไม่ถ้วนนะแต่พระเจ้าต้องการใจของเรา ใจที่เที่ยงธรรมใจที่ชอบธรรมใจที่ถูกต้อง ใจที่ยึดความจริง สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย นะเพราะฉะนั้นเรากลับมาสำรวจชีวิตเราว่าเราเป็นแบบไหน ชีวิตเราเป็นแบบไหนเราพร้อมที่จะนำการโมทนาพระคุณมาเป็นเครื่องสักการะบูชาแด่พระเจ้าหรือไม่ นะนั่นเป็นคำถามที่เราต้องตอบนะขอพระเจ้าอวยพรครับ